สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาพูดถึงมหาลัยที่เป็นดังด้านศิลปะนะคะของประเทศไต้หวันนะคะ อยากจะบอกก่อนว่าส่วนใหญ่เนี่ยรับแค่ป.โท แล้วก็อันนี้ก็คือ top 5 ของประเทศไต้หวันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะมีคำถามก็สามารถส่งโปรไฟล์ของตัวเองเข้ามาใน LINE @PE ได้นะคะ แล้วก็มาปรึกษากันว่าเราน่าจะสมัครมหาวิทยาลัยไหนค่ะ มาเข้าเรื่องเลยนะคะ มหาลัยอันดับหนึ่งด้านศิลปะของประเทศไต้หวันก็คือ National Taiwan University นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองไทเปค่ะ ความจริงแล้วมหาลัยนี้ก็เป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไต้หวันนะคะ คะแนนภาษานะคะต้องมีทั้งคะแนนภาษาของจีนแล้วก็อังกฤษค่ะ คะแนนภาษาจีนนะคะต้องมี TOEFL Band A Level 2 นะคะ หรือว่า HSK 4 ก็ได้ค่ะ ส่วนคะแนนภาษาอังกฤษนะคะต้องมี TOEFL 71 IELTS 5.5 หรือว่า TOEIC 750 นะคะ ประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่รับคะแนน TOEIC ค่ะ การรับสมัครนะคะ เขาจะมีรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ค่ะ รอบที่ 1 จะประมาณตุลาคมถึงธันวาคม รอบที่ 2 จะเป็นธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ค่าเทอมนะคะอยู่ที่ 54,660 New Taiwanese dollar ต่อเทอมนะคะ ปีหนึ่งมี 2 เทอมค่ะ ความจริงค่าเงินของไต้หวันจะคล้ายๆกับของประเทศไทยนะคะ สาขาของเขาที่คือเขาเปิดรับสมัครในด้านพวกศิลปะอย่างนี้นะคะ คือจะเป็นการแสดงค่ะ ในปี 2022 นะคะ รับแค่ 3 คนเท่านั้นค่ะ ส่วนทุนนะคะ มีทุนทั้งมหาลัยและก็รัฐบาลไต้หวันค่ะ มหาลัยที่ 2 นะคะก็คือ National Chiao Tung University นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองชินจูนะคะ มหาลัยนี้นะคะจะมีการเปิดรับสมัคร Fall Semester กับ Spring Semester ค่ะ Fall Semester เปิดเรียนในเดือนกันยายน เปิดรับสมัครตั้งแต่ธันวาคมถึงมีนาคมนะคะ Spring Semester เนี่ยรับแค่ป.โทและเอกนะคะ เปิดรับตั้งแต่สิงหาคมถึงกันยายนค่ะ เปิดเรียนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สาขานะคะก็คือ Applied Arts นะคะ รับแค่โทและเอกนะคะ แล้วก็มี IELTS ต้องมี IELTS 5.5 หรือ TOEIC 750 ค่ะ สมัครทุนได้ทางรัฐบาลไต้หวันและมหาลัยค่ะ มหาลัยที่ 3 นะคะก็คือ National Cheng Kung University นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองไทหนานค่ะ ระยะเวลาในการสมัครนะคะก็คือต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงปลายเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ทุนการสมัครทุนการศึกษานะคะก็เหมือนกันค่ะ รัฐบาลไต้หวันและมหาลัยนะคะ รับแต่ปริญญาโทเหมือนกันค่ะ ค่าเทอมนะคะ 34,200 New Taiwanese dollar ต่อเทอมนะคะ แล้วก็มีค่าเครดิตด้วยนะคะ 2,400 New Taiwanese dollar ต่อเครดิตค่ะ มหาลัยที่ 4 นะคะก็คือ National Central University นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเถาหยวนค่ะ รับสมัครนะคะ Fall Semester Early Admission นะคะ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ แล้วก็ Regular นะคะ มกราคมถึงมีนาคมค่ะ ส่วน Spring Semester นะคะ ที่เขาเปิดเรียนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 15 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็รับแค่ปริญญาโทอย่างเดียวนะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ 22,000 ถึง 26,620 นะคะ มหาลัยสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ National Taiwan University of Science and Technology นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองไทเปค่ะ การรับสมัครนะคะ มีใน Fall Semester ไม่มี Spring นะคะ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 มีนาคมค่ะ ค่าเทอมอยู่ที่ 55,180 New Taiwanese dollar ต่อเทอมนะคะ ค่าหนังสือจะค่อนข้างแพงนะคะ 10,000 New Taiwanese dollar ต่อเทอมนะคะ หอพักอยู่ที่ 7,000 ค่ะ ต่อเทอมค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะ เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย